สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พาทุกท่านมายามตุ้มปลาไหลครับเหยื่อเก่าเหยื่อสามมือแล้วครับ เจ็ดโมงกว่าครับมื้อนี้มาสายครับพี่น้อง เห็นมาสายแล้วครับมาได้เสาอยู่ครับแต่ว่าฟัง ตรงข้ามเขาเปิดเพลงครับพี่น้อง ก็เลย โอเอโอเอโอเออยู่รอจนเขา เลิกเปิดเพลงครับ เดี๋ยวมาลงมือทายครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปติดตามกันเบิ้ง มันนี่เหยื่อเก่าแล้วครับเหยื่อสามมือแล้ว หาหอยว่าท่านใดอยู่ครับ ไป ติดตามกันเบิ้งพี่น้อง มีแต่มีโตพอได้ลงให้เบิ้งบ่มือนี่ ไปพี่น้อง หลังแรกอยู่นี่แหละครับ โอ้ ตัวหนึ่งอยู่ครับ สมัครคู่นี่ นี่ครับพี่น้อง สมัครคู่นี่ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาตัวหนึงพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง โอ้ย ลอยไปพี่น้องเอ้ย ลอยกว่ามาคู่อีก ตัวน้อยตัวหนึงพี่น้อง ตามต่อพี่น้อง โอ้ เหยื่อมันลอยพี่น้องนี่เหยื่อมันลอยขึ้นมามันบ่ถือกับพี่น้อง เหยื่อมันเน่า โอ้ยหน่อยบ่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยโพด นี่ก็เต่าตายเต็มเลยกัดเดียนกัดปลาไหลจน โอ้ ปลาไหลหน่อยตัวนึงพี่น้อง ตามต่อพี่น้อง เหยื่อเน่าลอยขึ้นมา มีอยู่ครับหน่อยโพดครับโอ้ ซ้ำดินสอนี่พี่น้อง เอาวันนี้ครับมันออกเองได้พี่น้องเอ้ย หน่อยลงหน่อยลงครับ ไปย้ายไม้พี่น้องเดี๋ยวหาหอยกัน ยามต่อพี่น้อง เบิ่งน้ำลึกเบิ่งครับ เมื่อวานถือปลาไหลหน่อยสองตัวตายตัวหนึ่ง มุ้ยพ่อโตครับมันนี่ ไปต่อพี่น้อง เมืองหมู่บ้านถือสองโตหลังนี่มันนี่มีพอโตบ่ เบิดเลยมั้งครับพี่น้อง เบิดอีหลีพี่น้อง มีพอโตเลย รอพี่น้อง ตั้งนี่สิย้อนแสงในจังหน่อย เอ้อ ตัวหน่อยตัวนึงพี่น้องเลย นี่แต่ปลาไหลหน่อยครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมพี่น้องเอ้ย หน่อยแห้ง โอเวอร์ครับ นี่ก็ซ้ำมาคูนอยู่ครับมัน โมมีใส่งามๆครับ แต่พี่น้องเบิ้งตุ้มสันหลังสุดท้าย โอ้เอา ยกถอดใส่ถอดยางเบิดพี่น้อง ถืออยู่พี่น้อง อุ้ยงามๆเลย อ๋อ น้ำไปตื่นพี่น้องเลย อุ้ยตัวงามเลยพี่น้องเลย แสดงว่าปลาไหลอยู่ตื่นพี่น้อง ถึงมาหากินตื่นนะ ตัวนี้งามๆพี่น้อง นี่พี่น้องงามๆเลย สิก็โอเคอยู่พี่น้องเลย เอาพี่น้องได้มาตัวนึงงามๆน้ำไม่ตื้นครับ ไปต่อพี่น้อง อันได้มาตัวนึงงามๆพี่น้องเลย มีบ่หลังนี่ ส่งๆอยู่ได้ล่ะ โอ้ ตัวเจ้าของ เฝ้าพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง โอ้ มีตัวพี่น้อง ตัวงามอยู่ โอ้ มีมีพี่น้องตัวงามอยู่ ตัวนึงครับ พี่น้อง แต่มีอีกตัวหนึ่งงามๆพี่น้อง ต่อพี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว โอ้ยมีโตกันเนาะ มีพี่น้องฟ้าว เมื่อวานจับตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งมื่อนี้ฟ้าวเลยพี่น้องเลย ครับพี่น้อง มาสรุปผลงานมื้อนี้กัน พอเก่าพี่น้องเจ็ดตัว มีตายตัวหนึ่งพี่น้องนี่มันกิน มันกินปลาไหลเข้าไปครับนี่มันเยืองท้องตายครับพี่น้อง โอ้ยกินไหม ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับ มันกินปลาไหลเข้าไปตัวหนึ่งครับ เลยตาย มันยืงท้องครับ ปลาไหลหน่อยถือกินครับ เอาพี่น้อง เจ็ดตัวคือเขาครับ นะ เบิ่งเวลายามก็คือ ตัวน้อยๆพี่น้องบัดเทออกมาก็โอเคอยู่ได้พี่น้องมีแต่ซ้ำมาคุ้นอยู่ ซ้ำมาคุ้นตัวใหญ่ สองสามตัวครับพี่น้อง ใหญ่สองสามตัว ส่วนนั้นก็ซ้ำมาคุ้น มีตัวนึงตายพี่น้องมันกินปลาไหลหน่อยเข้าไปนี่ครับ ยิงท้องตายครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ ฝาก ทุกท่านกดที่เขามารับชมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กัน เท่ออกมากกับงามๆอยู่ครับพี่น้องตุ่มกับท่อเก่าแล้วครับสิบเอ็ดหลังคือเก่า เหยื่อ เดี๋ยวผมว่าสิลืมบอกพี่น้อง ว่าสิบอกพี่น้องเดี๋ยวสิลืมครับ เหยื่อเนี่ยใส่มาหาขึ้นพี่น้องแต่ว่าผมใส่วิธีว่าสองคืนนี่ เอาเหยื่อ ไปเติม อ่า หลังนึงนี่เติมเติมลงไป หัวหอยหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวครับ หัวใหญ่ๆกับหัวน้อยก็ใส่สองหัวครับคือเติมไปเรื่อยครับสองมือเติมทีหนึ่งสองมือเติมทีหนึ่งครับ มันก็เลยยังเข่าอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันเข่าบ่หลายครับ เหยื่อกับสูตรสามอย่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่เคยหูว่าเหยื่อสูตรสามอย่างคือหยังก็ไปเบิ่งวิดีโอเก่าเด้อครับ ก็อย่าสิเข้ามาดราม่าว่า บอกสูตรเหยื่อด้วยแต่ว่าบ่แม่นครับ มีอยู่ครับมีวิดีโอเฮ็ดไว้ให้เบิ่งอยู่ครับ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ